ทำง่ายใช้วัตถุดิบหลักแค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะ วัตถุดิบหลักตัวแรกค่ะแครกเกอร์ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะคลิปนี้ป้าใช้ตัวนี้ค่ะมันถูกดี ใช้1ห่อค่ะ90กรัมถ้าจะนับชิ้นก็28ชิ้นทุบหรือบดให้ละเอียดตามชอบค่ะ ในถุงนี้มันดูน้อยๆเพราะว่าแบ่งมาทุบนะคะถุงมันเล็กแต่ใช้งานจริงก็คือ28ชิ้นทั้งห่อค่ะ ทุบเสร็จแล้วก็เทลงในชามสำหรับผสมค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะไปละลายช็อกโกแลตกันนำช็อกที่ชอบนะคะมาใช้งานจะเป็น dark choc milk choc ช็อกแท่งช็อก compound ยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเอาไปละลายให้เรียบร้อยจะละลายใส่ชามนะคะแล้วเอาเข้าไมโครเวฟหรือว่าจะเอาช็อกใส่ชามแล้วตั้งบนน้ำร้อนให้ละลายก็ได้แต่ว่าวันนี้ค่ะป้าใช้เครื่องอันนี้นะคะสำหรับละลายช็อก เพราะว่าบางคนนะพอละลายบนน้ำร้อนจะประสบกับปัญหาช็อกเสียสภาพค่ะ เนื่องจากว่ามีน้ำบางส่วนนะคะหยดลงไปในช็อกค่ะมันทำให้คนเท่าไหร่ช็อกมันก็ดูเป็นก้อนไม่ละลายสักทีจริงๆมันไม่ใช่ไม่ละลายนะคะแต่มันเสียสภาพไปแล้วใช้เครื่องนี้ก็สบายใจไม่ต้องห่วงค่ะว่าน้ำจะหยดใส่ลงไป เครื่องอันนี้ซื้อได้จาก Shopee นะคะราคาประมาณ300กว่าบาทเนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่เครื่องนะมีของแถมมาเพียบเลยเดี๋ยวตอนท้ายคลิปมีให้ดู แล้วก็ถ้าใครสนใจเครื่องแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะเลื่อนหาดูได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ หักช็อกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วใส่ลงไปในเครื่องช่วงแรกเปิดเครื่องเป็นเบอร์2ก่อนได้ค่ะ แล้วก็พอช็อกเริ่มละลายแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็คนๆหน่อยนะคะแล้วก็หมุนปุ่มกลับมาเป็นเบอร์1ก็พอค่ะเพราะว่าความร้อนที่สูงมากเกินไปก็ทำให้ช็อกเสียสภาพได้เช่นกันนะคะมันก็อาจจะจับตัวเกาะกันเป็นก้อนดูแบบว่าแข็งๆไม่ละลายนะจ๊ะ ใครจะละลายช็อกในไมโครเวฟใช้ไฟอ่อนๆแล้วหมั่นเอามาคนบ่อยๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ช็อกได้รับความร้อนที่มากเกินไปจนเสียสภาพเช่นกันจ้า เมื่อละลายช็อกได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะก็เทลงไปในแครกเกอร์ที่เราบดไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้ใครไม่มีเครื่องชั่งนะคะไม่รู้ว่าช็อก100กรัมเนี่ยมันเท่าไหร่ไม่มีปัญหาค่ะเราเอาช็อกไปละลายรอไว้ก่อนเลยได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆทยอยเทใส่ทีละนิดแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเมื่อไหร่แบบว่าช็อกมันสามารถเกาะจับตัวกันเป็นก้อนได้แล้วเวลาที่เราปั้นหรือกดเนี่ยนะคะก็หยุดเติมช็อกได้ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือในการคลุกนะคะมันถนัดกว่าค่ะ แล้วก็จะได้ทดสอบได้ด้วยว่าเอ๊ะช็อกมันพอหรือยังนะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องชั่ง หรือจะซื้อช็อกแท่งที่แบบว่าขนาด100กรัมพอดีก็ได้นะคะ มันก็มีขายอยู่หลายยี่ห้ออยู่นะ เนี่ยค่ะสังเกตดูนะคะ ช็อกจะสามารถเคลือบตัวแครกเกอร์ที่เราบดไว้ได้ค่อนข้างทั่วค่ะ แล้วเมื่อลองบี้ดูนะคะ ลองบีบดูค่ะ เขาจะสามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ วันนี้ป้าใช้เป็นถ้วยจีบ 3219 นะคะ เอาใส่ถ้วยฟอยล์อีกชั้นหนึ่งนะ เพื่อความแข็งแรง เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้แรงในการกดตัวแครกเกอร์นะจ๊ะ ถ้าไม่ได้ทำขายทำกินเองเนี่ยใช้เป็นชามธรรมดาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกถ้วยฟอยล์อะไรก็ได้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเอาเองได้เลย จากนั้นเอาก้นแก้วนะคะ หรือก้นชามที่สะอาดสะอาดค่ะ อันนี้ล้างสะอาดเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ มากดบนแครกเกอร์เพื่อให้เรียบแน่นและอยู่ทรงได้ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้ว หรือจะกดแล้วทำเป็นหลุมตรงกลางก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำขนมที่กดแล้วเนี่ยนะคะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาสัก 10 นาทีเพื่อให้เซ็ตตัว จากนั้นค่ะนำช็อกมาละลายเพิ่มตามต้องการเลยนะคะ เพื่อราดตกแต่งบนหน้าขนมค่ะ จะไม่ราดก็ได้ แต่ราดเนี้ยนะ มันจะฟินมากๆเลย ละลายจนเหลวได้ที่แบบนี้ ก็จับราดบนหน้าขนมตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่2อย่างเท่านั้นเอง ถัดมาไปดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบ1สูตรนะคะ ป้าทำออกมาได้4ชิ้น โดยใช้ถ้วยขนาด 3219 ใครจะใส่ถ้วยเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ก็จำนวนชิ้นที่ทำได้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แครกเกอร์ที่ป้าใช้ซื้อมาห่อละ10บาทค่ะ ใช้1ห่อสำหรับ1สูตร ตัวช็อกที่ป้าใช้ละลายแล้วมาผสมกับแครกเกอร์นะคะ ป้าซื้อมาห่อหนึ่งเนี่ย 200 กรัม ราคา 44 บาทค่ะ ช่วงนี้ลดราคาอยู่ไม่แน่ใจราคาเต็มมันเท่าไหร่นะคะ อันนี้คิดจากราคาที่ซื้อจริงมานะคะ ใช้ไป 100 กรัมก็ 22 บาท แล้วก็ช็อกที่ใช้สำหรับราดด้านบนนะคะ ใช้ไปลองชั่งดูแล้วนะคะ ใช้ไป 70 กรัม ก็เท่ากับ 15 บาท 40 สตางค์ ซึ่งจุดนี้เนี่ยบางคนอาจจะใช้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะคะ ลองคำนวณด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง เพราะว่าการราดอะเนาะ บางคนราดมากราดน้อย ถ้าใช้ตามนี้นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตรหรือ 4 ชิ้นเนี่ยจะเท่ากับ 47 บาท 40 สตางค์ ถ้าหารออกมาแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าขนม 1 ชิ้นต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ 11 บาท 85 สตางค์ ใครตกแต่งอะไรฟุ้งฟริ้งเพิ่มด้านบนต้องคิดและคำนวณต้นทุนเพิ่มเอาเองด้วยนะคะ อันนี้คิดแบบเรียบๆแบบในรูปนี้ให้ดูค่ะ ถ้ารู้สึกว่า 11 บาทกว่าๆต่อชิ้นมันแพงไปสามารถเปลี่ยนตัวช็อกได้นะคะ เป็นช็อกคอมพาวอะไรพวกนี้ต้นทุนมันจะถูกกว่า แต่ว่าความอร่อยหรือว่าเรื่องของสุขภาพนี่เป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณากันเองอีกทีนะคะ แล้วต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นค่ะ ถ้าทำแล้วนะคะ ก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยค่ะ แช่ช่องธรรมดาก็ได้นะคะ อยากแช่ช่องฟรีซก็ได้ค่ะ แต่ตอนจะเอาออกมากินมันจะแข็งเกินไปนะ ก็ต้องตั้งทิ้งไว้ให้คลายเย็นซะก่อน แล้วเอาออกมาวางนอกตู้เย็นได้ไหมป้า คือช็อกอะค่ะ ถ้าอยู่นอกตู้เย็นเขาก็จะเหลว เขาก็จะละลายนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ รูปทรง รูปร่างมันอาจจะมีการเสียทรงง่ายนะคะ แล้วก็ตัวช็อกที่ราดด้านบนมันอาจจะดูเยิ้มๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช็อกเมื่อแช่ตู้เย็นเขาจะแข็งตัว เขาจะมีความแบบกรุบกรับกรุบกรอบอะค่ะ ถ้าเอามาทิ้งไว้นอกตู้เย็นนานๆ เนื้อขนมมันก็จะแบบความกรอบความกรุบมันก็จะลดลงนะจ๊ะ ถ้าถามว่าขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าต่ำๆก็คงขายชิ้นละ 20 บาท ใครคิดว่าแพงเกินไปแน่นอนมันก็ดูเหมือนแพงเนาะ ก็อาจจะขายแบบกำไรน้อยหน่อย 19 บาทได้ไหม <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องของราคาขายนะคะ คิดและพิจารณาด้วยตัวเองได้เลย เพราะว่าอะไรวัตถุดิบต่างกัน ต้นทุนต่างกัน แหล่งวัตถุดิบต่างกัน ราคาวัตถุดิบต่างกันค่ะ ก็ลองคำนวณต้นทุนวัตถุดิบตัวเองนะ แล้วก็บวกกำไรที่พอใจลงไปแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยจ้า ถ้าใครมีช็อกเหลือนะคะ เอามาละลายเพิ่ม แล้วมาเทใส่โมนค่ะ เพื่อทำเป็นรูปทรงต่างๆ เอาไว้ตกแต่งหน้าขนมก็ได้ ยิ่งถ้าใครซื้อเครื่องรุ่นเดียวกับที่ป้าใช้อยู่นี้นะคะ จะบอกว่าในกล่องเขามีของแถมมาเพียบเลย เนี่ยค่ะ พิมพ์ชิ้นใหญ่ด้วยนะ เอาไว้สำหรับเทช็อกใส่เป็นโมนนะคะ แล้วก็มีนี่พวกไม้เสียบทำฟองดูค่ะ มีพิมพ์พลาสติกนะคะ เป็นโมสำหรับช็อกโกแลตด้วย มีมาตั้ง 6 อันแน่ แล้วก็มีตะแกรงพลาสติกแบบนี้แถมมาด้วยนะจ๊ะ พิมพ์ที่เขาแถมมาเดี๋ยวป้าจะเอาช็อกละลายนะคะ เทใส่ลงไปเพื่อทำเป็นของตกแต่งขนมค่ะ เทช็อกใส่กระแทกพิมพ์นะคะ เพื่อเกลี่ยตัวช็อกให้เรียบค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ จนกระทั่งเซ็ตตัว ถ้าแช่ช่องฟรีซก็แป๊บเดียวเองค่ะ พอเซ็ตตัวก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ แกะง่ายแค่ใช้มือกดแบบนี้ นี่เสร็จแล้ว เอาไปตกแต่งขนมได้เลย เพื่อเพิ่มความหรูหรานะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาทองกินได้แปะลงไปบนตัวช็อกค่ะ เพิ่มความไฮโซสั่งซื้อได้จาก Shopee เหมือนกัน ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ บางทีใส่เยอะไปมันก็ดูไม่น่ากินใช่ไหม เอาเป็นว่าไปปรับเปลี่ยนเอาเองแล้วกันค่ะ เสร็จแล้วนำไปวางตกแต่งได้เลยตามชอบค่ะ ถ้าจะวางบนหน้าขนมแบบนี้ก็วางตอนที่ตัวหน้าช็อกด้านบนนะคะ มันเริ่มที่จะเซตตัวแต่ว่ายังไม่แข็งโป๊กนะคะ มันจะได้ติดกันได้ ใช้มัชเมลโล่แบบนี้แต่งก็สวยค่ะ มัชเมลโล่ตัวนี้ซื้อมาจากท็อปหรือฟู้ดแลนด์จำไม่ได้ค่ะ ขออภัย บีบช็อกละลายเพิ่มด้านบนเพื่อเป็นการตกแต่งและช่วยยึดมัชเมลโล่ให้ติดกันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ หรือจะแกะขนมออกจากพิมพ์เสร็จแล้วเอาช็อกละลายนะคะ มาบีบให้มันดูแบบว่าเป็นหยดหยดเยิ้มๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ จริงๆถ้าจะบีบเป็นหยดหยดให้เหมือนย้อยๆแบบนี้ใช้เป็นช็อกกานาชบีบมันจะสวยกว่านะคะ แต่ว่าป้าอยากใช้วัตถุดิบหลักแค่2อย่างก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นช็อกละลายธรรมดาเลย มันก็อาจจะดูแบบว่าแข็งๆหน่อยนะคะ แปะช็อกหุ้มทองลงไปค่ะ ก็จะดูหรูหราขึ้นไหมอะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมง่ายๆไม่ใช้เตาอบแล้วก็ใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่2อย่างเท่านั้นเอง สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ